นมัสการเจ้าค่ะหลวงตา
เจริญพรโยม
จ้ะหลวงปู่นะคะ มาตามแนวทางของหลวงปู่นะคะ ที่แม่อุทัยเทวีเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แม่อุทัยเทวีก็ให้โชคหลวงปู่
อืม
มาร้องบอกใช่ไหมคะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาเขามาร้องบอกจับดูมันก็เห็นหนึ่งเจ็ด
หลวงตาให้หนึ่งเจ็ดกับหกหกศูนย์เนาะ
อืม
โอ้โหถ้าซื้อเป็นนะได้บนล่างเลยนะปู่
แต่จุดธูปอยู่โอ้จุดธูปอยู่หลวงปู่สวงนั่นมันก็ได้เก้าหนึ่งเก้าหกหนึ่งเนาะ
โอ้
วันนั้นได้ไปถ่ายเอาไหมล่ะ
ไม่ได้ถ่ายค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะ
จ้า
<laughs>
<laughs> ได้แต่แม่อุทัยเทวีแล้วที่ปู่ให้อ่ะหนึ่งเจ็ดนั่น
อื มนึกว่าไปถ่ายอยู่ตรงโน้นด้วยเก้าหกหนึ่ง
ยังค่ะ อืม
ถ้าถ่ายนี่ก็ดีแล้ว
จ้า
อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาหรอกโยม
จ้า
บุญคนมันไม่เหมือนกันทำกุศลไว้ไม่เหมือนกัน
จ้า
ถ้าอย่างนั้นถ้ามันก็ดีทุกคนหรอกใครจะไม่อยากได้อะไรทรัพย์สิน
หนึ่งเจ็ดตรงๆเนาะหลวงตาหลวงปู่
อืม
จ้ะงวดงวดที่ผ่านมา
ไอ้นี้ก็ ไอ้นี้มันก็
ร้องบอกหรือยังคะไหนงวดนี้นะ
บอกแล้ว
บอกแล้ว
อืม
ร้องว่ายังไงนะคะปู่
ก็ออกออกเหมือนเดิมนะ
ออกออกเหมือนเดิม
อืม
งวดก่อนก็ออกออกเนาะ
อืมงวดก่อนก็ออกออก
ออกออกหนึ่งเจ็ดนะคะ
งวดนี้ก็ออกออก
โอ้
ตั้งแต่วันนั้นล่ะตั้งแต่วันที่เขาให้นั่นล่ะเขาไม่มาร้องเลยแต่ว่าเขากระโดดไปกระโดดมาแล้วเขาหาย
หายไปแล้ว
หายไปมาดูทุกคืนแหละแต่ว่าเขาไม่ร้อง
อืม
ไม่เหมือนแต่ก่อน
เอาอีกไหม
ครั้งแรกก็ถามเขาอยู่เขาว่า
เอาอีกไหม
กอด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 เขาลูกปู่ก็เลยบอกว่ากอนกอนมันยังไม่ได้
อ๋อก่อนก่อน
<laughs> ก็เลยไปมันร้องกอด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 
อ่า
พอมันมาประมาณคืนสองคืนมันก็ว่าออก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 ก็เลยเออยังไม่ดูหรอกมันร้องบ่อยก็เลยไปจับดู
อืม ค่ะ
อืมก็เห็นแค่นี้แหละ
อ๋อตอนแรกก็บอกว่าก่อนก่อนเดี๋ยวให้รอก่อนประมาณนี้เนาะ
อืม สองวันที่เห็น
อ่า
หลังนะ
จ้ะพอได้แล้วก็บอกว่าออกออกออก
ร้อนครับหลวงตา
อืมออกออกออกหายเลยที่
ร้อนมาครับ
อ๋อ
นี่ไม่มาเลยมาอยู่มาแต่ดูเฉยๆก็หนี
ค่ะ
ไม่มีเสียงไม่มีอะไรพูดไม่มีอะไรร้อง
อ่า อยู่เนาะค่ะเนาะ
อยู่สามตัวมันจะสีทองทั้งหมดนะ
อ๋อสีทองทั้งหมดตัวไหนเนาะปู่บัดนี้
ตัวเล็กๆนะ
ตัวเล็ก
อืมจำมันได้อยู่เสียงมันร้อง
ๆอ๋อสีทองทั้งหมดเลย
อาบน้ำนี่
ครับ
อืม
อาบน้ำนี่นะ
ขอดูหนะคะปู่
อาบน้ำ
อาบน้ำอ๋อ <coughs> ร้อนอาบน้ำ
อืม
อืมนะ
อ๋อค่ะ
ที่เขียนไว้เขาให้ลักษณะอย่างนี้แหละ
นี่ ให้ลักษณะแบบนี้ปู่ก็เลยเขียนไว้เลย
สามมังกร
อืมจะเป็นหนึ่งเก้าสองหรือหนึ่งเก้าสามนี่แหละ
จ้ะ
มันเลขไม่เรียงเนาะเลขมันอยู่ข้างบนมันไม่แน่
จ้ะหนึ่งสองเก้า
เราทุกแรงเขาหรอก
หนึ่งสามเก้าก็
ครับ
ได้ประมาณนี้ก็ให้ท่านผู้ชมดูเอาเนาะ
อืมมันก็เป็นแบบนี้แหละเขียนแบบเดียวกันเลย
จ้ะ อืม ออกออกออกแม่อุทัยเทวีเขาเรียกอะไรนะพญาคางคก
อืม
พญาคางคกนะปัว ภาษาเขมรเขาเรียกอะไรเนาะภาษาเขมรกี้กวัก
พญาคางคก <laughs>
<laughs> ภาษาเขมรเรียกกิงกวักเด้อนะคะพญาคางคกให้โชคมาร้องบอกปู่ร้องบ่อยเหลือเกินก็เลย เอามาดูว่าน้าปู่ก็เลยได้หนึ่งเจ็ด งวดที่
ผ่านมา
หนึ่งงวดที่ผ่านมาหนึ่งเจ็ดตรงๆงวดนี้งวดที่สองก็หนึ่งสองเก้าหนึ่งสามเก้านะคะก็ให้ท่านผู้ชม
อืม
เอฟ ซี เอาไปพิจารณาดูเป็นแนวทางเด้อนะคะ
ไม่อยากจะเล่นใต้ดิน ไม่อยากจะให้เล่นใต้ดินนะ
จ้ะ
ถ้าอยากเล่นก็เล่นลอตเตอรี่ไป
เสียซื้อรัฐ รัฐบาลเนาะ
ของรัฐบาล
รัฐบาล นะคะ อันนี้แนวทางของปู่สายรุ้งนะคะ
วิ่งด้วยจับให้แบบ เน้นๆ
คางคกสีทอง นี่แหละที่ถ่ายรูปเอาไว้เนี่ย
หลวงปู่ลองดูถ่ายรูปไว้ไหม
ถ่ายรูปเอาไว้อยู่ จะให้โยมดู
ไม่ต้องไปจับทาแป้งทาอะไรหลวงปู่ไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอา
เห็นเลย
ไม่เอาทาแป้งไม่เอาแล้ว จะไปทาเขาไปบังคับเขาทำไม
หลายคนบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่หลวงปู่จับทาแป้งไม่ใช่ได้ เอฟ ซี นะครับเห็นเลย กลางวันไม่ออกมาหลวงปู่
ไม่มีเลย
ออกมาแต่กลางคืน
ออกมาแต่กลางคืน สามโต
มันมีทั้งหมดสามตัว
สามโต
สีทองบ่หลวงตา
สีทอง
สามสีต้องทั้งหมดสามโต
โอ้สีทอง ทั้งหมดสามตัว
คางคกมีสามตัว สีทอง
เนี่ย
โอ้สีทองจริงด้วยสวยด้วยโอ้ดิ เยอะ สีทอง เอฟ ซี ด้วย
ทั้งของแนวนี่
เป็นสีทองนะเออจริงด้วยสีทองนั่น
อืม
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 พอจับมาดูยิ่งเป็นทองทั้งตัวเลย
บ่
อืม
ปู่ตั้งโทรศัพท์ไว้ในตรงนั้นนิดนึงเดี๋ยว
ไม่ต้อง
แค่นั้น
ทาขมิ้นไม่ต้องทำอะไร
จ้ะเป็นเองธรรมชาติเนาะหลวงตา
อืม
อืมนะฮะถ้าเป็น ชาวบ้าน
ตามธรรมตามธรรมดามันจะเป็นสีดำเนาะ
ครับใช่ คกบอก คือมันมันมันมือขึ้นแบบนี้ปูเลยเขียนตามที่มันขึ้นบน
เออ เหมือนแบบกันเหมือนที่เขาให้อย่างนี้แหละ
อ่า หนึ่งเก้า เรียกอะไรข้างบนหลวงปู่ตัวเดียว
จะเป็นสองห้าหรือสามห้านี่แหละโอ้มันจะเป็นเลขสามหรือเลขสองเนี่ย
ไม่มีครับก็เป็นเก้าแทน
เก้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่งสามนี่แหละ
อืม
หรือไม่ก็หนึ่งสองเก้า
มันก็ไม่ได้หรอก แต่ว่าบุญกุศลเราสร้างไว้ยังไม่ถึงเวลาก็มี คนเราเกิดมาบุญไม่เหมือนกัน หลวงปู่ก็อยากได้อยู่ จะไปสร้าง ส่วนรวมให้เยอะๆ เกิดชาติเดียว ตายไปจะได้มีที่อยู่
มีที่อยู่อาศัย
อืม สร้างอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าคนตายแล้วฟื้นขึ้นมาก็มีเยอะอย่างหลวงปู่ตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมา
ครับหลวงปู่เล่าให้ฟังหลวงปู่ตายแล้วฟื้นกันนี่หลวงปู่เคยตายแล้วฟื้นนะหลวงปู่สายรุ้งเคยลงคลิปไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม ก็ รู้แล้ว อืม
หลวงปู่เล่าอีกรอบหนึ่งก็ได้เผื่อ เอฟ ซี ญาติโยมยังไม่ได้ฟัง
ก่อนวิญญาณจะออกจากร่างเนี่ย หลวงปู่นอนอยู่โรงพยาบาลอำเภอขุขันธ์ช่วงนั้น มันรู้สึกว่าปวดหัวมากก็เลย เพ่งดูตัวเอง พอ คนตายนี่เขาว่าเออมันเป็นยังไง ก็รู้สึกว่าเย็น ขึ้นมาตามแขนตามขา มันจะมีเราดูเพ่งดูตัวเรามันจะรู้สึกว่าเย็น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 พอมาถึงหัวใจแล้วก็หยุดเย็นโอ้สบาย เดินออกมาดูตัวเองเดินออกมาจากเตียงเอ๊ะใครมานอนตรงนี้วะ หิวข้าว ก็เลยเอ๊ะใครนอนก็ช่างเถอะ ก็เลยลงจากโรงพยาบาลไปกินข้าว พอจะออกจากโรงพยาบาลไปก็ไปเจอไอ้ อยู่คนอยู่หน้าโรงพยาบาลใส่ชุดขาวถือดาบอยู่เขาก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอก พ <coughs> รุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วอดเอาลุงอดเอาอดเอา อดเอาลุงพ่ออดเอา หลวงพ่อก็เลยกลับขึ้นมาอีก กลับขึ้นมาโรงพยาบาลเห็นร่างของตัวพิจารณาดูตัวเองนอนอยู่ในเตียงรู้สึกว่าตัวเองตายแล้วตัวเนี่ยร้องไห้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงญาติพี่น้องคิดถึงทรัพย์สิน ร้องไห้จนเหนื่อย คิดถึงทุกคนตายจริงๆแล้ว เพราะว่าเห็นร่างตัวเองนอนอยู่ แล้วก็เลย ร้องไห้จนอิ่มแล้วก็เลยอธิษฐาน ถ้าบุญที่ข้าพเจ้ามีจริงก็ขอให้ แสดงให้ข้าพเจ้าบุญกุศลส่วนนั้นขอให้ข้าพเจ้าได้รับด้วยเถิด หลวงพ่ออธิษฐานอย่างนี้ก็เป็นแสงหิ่งห้อย เหมือนกับแสงหิ่งห้อยนี่แหละวิ่งเข้ามาในตัวหลวงพ่อ มองดูตัวเองก็โปร่งหมดโปร่งแสงหมดเลยโอ้ บุญมีจริงตัวนี่บุญวาสนาที่ตัวข้าพเจ้าได้หาเงินมาสร้างโบสถ์ สร้าง <coughs> สาธารณะในพระพุทธศาสนา บุญมีจริงๆสบายเลยที่นี่ ไม่หิวข้าวไม่อะไรเลย ก็เลยออกไปเที่ยวดีกว่ากลับลงมาอีก ลงมาก็เห็นไอ้ ไอ้ ยามตรงนั้นแหละใส่ชุดขาวเหมือนเดิมถือดาบเหมือนเดิมจะวิ่งเข้ามาฟันก็เลยเออมึงก็เป็นผีกูก็เป็นผีกูไม่กลัวอะไรหรอก ยกกำปั้นซัดเลยที <laughs> เขาก็หงายหลังจะไปซ้ำอีกความโมโหเนาะมันมาห้ามอะไรกัน ก็ได้ยินเสียงหนึ่ง แว่วมาจากไหนก็ไม่รู้หยุดก่อนอย่าไปทำเขา หลวงพ่อก็มองหาไม่เห็น ก็จะเดินไปซ้ำอีกเขาก็ว่าหยุดอย่าไปทำเขาโอ้ได้ยินเสียงมาจากบนฟ้า ก็เลยมองดูเขาก็เลยลอยลงมาเขานุ่งผ้าสีแดง โจงกระเบนสีแดงแต่ไม่มัดหัวนะ เออ มีมัดหัวอยู่สองคน สองคน ลอยลงมาไป ไปกับเรา เอาจะพาผมไปไหนล่ะ เอาไปก็ไป พอเขาพูดขึ้นอย่างนั้น เขาก็พาหลวงพ่อ ไปเลย รู้สึกว่าขา ไม่ได้เดินนะมันลอยไปเองมัน เสียงเขามีอำนาจมาก เราจะฝืนไม่ได้ เขาก็พาหลวงพ่อลอยไป ลอยไปก็ไปเห็นเนินดินสูงสูง ก็มีปราสาทอยู่หลังหนึ่ง เขาก็พาขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ไม่เห็นอะไร เห็นแต่ปราสาทว่างเปล่าไม่เห็นมีอะไร เขาก็บอกให้หลวงพ่อว่ากราบลงสิ พอพอเขาพูดแบบนั้นหลวงพ่อก็โอ้บัลลังก์ก็สวย อะไรก็สวยหมดเป็นทองคำหมด หลวงพ่อก็เลยกราบลง พอเงยหน้าขึ้นก็เห็นคนรูปร่างใหญ่ๆเหมือนกับผิว ผิวเขาสวยมาก ผิวแดงเหมือนลูกชมพู่นี่แหละ หน้าตาโอ้สวยหล่อพูดง่ายๆภาษาไทยเราก็หล่อเนาะ สวยนี่เป็นผู้หญิง อันนี้ก็เลย คิดได้เลยว่าเอออย่างนี้ต้องเป็นโยมพ่อบาล หน้าตาไม่น่ากลัว ถาม มาจากไหนชื่ออะไร ไอ้คนอยู่ข้างล่าง เขาก็เลยชี้มือไปหาสมุดเป็นแผ่นทอง มันก็ปิ้นแพบขึ้นมา ชื่อสมรมาลาสายบ้านหนองคล้า มีหมด เอ้า อายุเท่าไหร่อายุเท่านั้นเท่านี้ก็บอกเขาไปเขาว่าเออยังไม่สิ้นอายุไขนี่ โอ้ มาผิดแล้ว เอาไปส่งคืน หลวงพ่อก็เลยว่าโอ้คิดในใจว่า ก่อนจะไปก็จะขอดูนรกก่อน